คนเดียวแต่งตัวสวยเฉียวแบบนี้เลยถูกใจ
วันนี้เลยไม่ได้เมา เอาหมดแรงแล้วครับ
เอาน้ำไปน้ำไปครับ
บอกไม่ได้ไม่ได้สอบเลย
ไม่ติดหรอกไม่ได้ติดหรอก ถ้าติดก็ โดน เงินไป อุ้มไปเงินไปจะทองให้
คิดถึงบางโพ
แม่ไม่ยอมลูกแล้ว
แม่เหี้ย แม่ อะไรของมึงชิบหายกูจะเต้น
ตัวเงินตัวทอง
มาเอามาตอน30โอ้ยแม่แก้มสอง พระนางสิบดูสิยังสวย เจ้า ออกมาตรงเดียว ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พอ ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงมาก่อนขอลางามงอนยาว
ขอให้บุญกุศลนี้หนุนนำทุกๆคนนะครับ เอาละครับ เอาลุย ยัดใส่ลงไว้ยัดใส่ลงไว้เอา ลุย ครับกำลังประกาศอยู่ครับ ใครเจอโทรศัพท์นะครับ เอาโทรศัพท์ครับใครเจอโทรศัพท์ ครับกำลังประกาศอยู่ครับ นะใครเจอโทรศัพท์นะครับ
เอามีคนโทรศัพท์หายนะครับมาเช็คทรัพย์สินด้วยนะฮะ ตรงนี้มีคนโทรศัพท์หายแล้วก็กระเป๋าตังค์ด้วยนะครับ
เตียงเพียงมาทางด้านนี้นะครับเพราะบางที อาจจะไม่ที่อาจจะไม่พอนะเพียงมาทางด้านนี้ได้เป็นโค้งมาได้นะครับ นะครับตอนนี้ก็ ที่นิยม เพื่อนๆนะครับเพื่อนที่นอนอยู่นะครับ
โค้งมานี่เอา เฮ้ยนอนโค้งมาเลย มาโค้งมานี่เลยโค้งมานี่เลย เฮ้ยไม่ใหญ่ผัดช่วงนี่ใหญ่ผัดช่วงนี่
นอนลงนอนลง นอนลง เอา
My boy in Holland, same, same, same,
เขาก็อยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วเนาะพี่เนาะเขาก็ลูกชายคนเดียว
same.
รักมากพี่รักมาก
That's why we make big party for him.
แล้วก็ทำเพื่อแม่ด้วย
Big, big.
เขารู้สึกยังไงกับจะมีการบวชของไทย
What do you think about you make party in the Thailand and you
This party is very good. I never seen before same, same like this. Never. You tell him.
เขาบอกเขาไม่เคยเห็นจัดงานได้แบบคนมาเยอะขนาดนี้
Never seen one like this. Never. It is very, very good. Big, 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 big.
ก็คือเหมือนกับเกินคาดอะพี่ก็คือตั้งใจทำให้ดีที่สุดแต่มันเกินคาด
ไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน เหมือนกับเขาเพิ่งเห็นครั้งแรกที่เนี่ย
ครั้งแรก
ก็เขาไม่เคยบวชไงแม่
ไม่คือคล้ายๆเห็นแต่ว่าไม่เคยเห็นที่อะไรที่แบบอลังการขนาดนี้อะไรประมาณเนี้ย
เห็นวันนี้บอกว่ามีการโปรยทานมากกว่า100,000 บาท ตรงนี้เกิดจากอะไร
คะ
เห็นบอกว่ามีการโปรยทานมากกว่า100,000 บาท ตรงนี้จะมีการจัดการยังไงอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ประชาชนทั่วไปเลยค่ะพี่ทำบุญ
ทำบุญ
ใช่พี่ ก็จะทำเป็นแบบพี่น้องกันแล้วก็มีคนเอามาร่วมด้วย ส่วนตัวก็เงินสดแม่ด้วยโปรยทานในครั้งนี้
ขอบคุณมาก